สบายดีเพราะมีพี่น้องของไปมดสุกู่สุข,ขุนเนาะมือนี้ก็ได้มากผู้พอก,กับเบ้าอวนอีกสิ่งกเส้นเคยเพราะมีพี่น้องเชิงว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมือนี้กเกสิได้น้ำผ้าทานผู้ส้มนี่ไปหาพธิเถ่าที่ว่าบ่าวอ้วนได้ไปท้ายคลิปคลิปแล้วเนาะก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งก็ได้แนะนำให้บ่าวอ้วนนี่ไปหาครอครัวของเพคนเติมอีกเรื่อหนึ่งเนาะ หลังจากจะเ้าอ้วนแต่ครับขั้นแม่นำจากคนนี้เจ็ุคนคนแล้วเฝ้าอวนก่อชิได้เข้าไปหาเพื่อนอีกเติมทีหนึ่งเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นแบบอะไรก่อไปติดตามรับชมน้ำกันเลยพูดไม่พี่น้องโอเคนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดินน้าก่อนเลยเดินข้ามหอดี้านกองกระเถากปะเทียมห้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดินน้าก่อนชิได้ยนี่เข้าไปหาพ่อเถาะปะเถาพกันเนาะว่าเปะจีดูเรื่องตัวบ่าเนาะ Nhật quyền của lắm, và do bài đi, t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 o bài bài đi, to bài đi. Oh, bài đi, bài đi. Oh, bài đi, bài đi. đi, bài đi, đi, bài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  bài đi, bài đi, bài bài đi, bài đi, bài bài đi, อ๋อไม่เท่ากับโยเต้โมนี่แหละโยว่ะไม่ไม่เท่าโยโยูโยใส่ไม่เท่านะเล่นไม่เท่าจนนั่นอ่ะอ๋ออันนี้สบายดีสบายดีสบายดีนับสบายดีอันนี้ก็สบายดีแม่สบายดีสบายดีเออนี่หลานน้อยได้เนาะเออสบายดีหลานน้อยสบายดีนบนสบายดี อ่าเมื่อวานพวกไปเที่ยนานหน่อยไปเทื่ยนอไปเทื่ยนอ่ะสบายดีพ่อแม่ทั้งสองเนาะสบายดีคือว่าที่เลี้ยงนอนลูกลูกมหาพ่อเนาะพ่อของพ่อเนาะก็บดจ็อบทั้งแม่ดิเด้เนาะเพราะว่าแม่ก็บอไปเฮ็ดเพียกเนาะไปเฮ็ดเพียกก็คือว่าไปล้างถ้วยเนาะยุวัดเนาะก็คือว่าลูกคนไหนมาถ่ายคลิดบนนั้นนั่นล่ะ ไปเราเดี๋ยวนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึง่งเขาหิบข้าวเจ้าได้ส้มคลิปนี้แล้วเขาเจา้าละสงสารทาั้งผู้เฒ่านี่เขาเจ้าก็เลยแนะนำให้ลูกในมาหาผู้เฒ่าเตี้ยมคนหนึงนะแบบนั้นกับผู้เนคือไกลแหละเขาเป็นพ่อหักเม่แพงของลูกนี่แหละเพือ่อนก็อยู่ไกลเพื่อนอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนดเพือ่อน เพ่นแต่แนะนำให้ลูงอีท่ามหาพอเบื้องนะมอนนี่ก็บ่จอบใน่าแด้มันนี่ก็อะไรพี่จอบทั้งพ่อทั้งแม่ก่ออีใจน้ำแล้เนาะแม่เลยก็คือคนยังมาถามการกินกันยุคของพ่อมันนี่คือวันนี้นะแล้วนี่ดูยูดจะคนอ่ะอุ้งตุ้ยแนนไปทรงไไปกเงไปงลุ่ คับเลินเด้อคนนึงกับปอยู่นําเมียเีอยคนน่อยเนาะคนน้อยยืนนีอยยืนนี่มาพพ่มาพ่มาเพ่มานนันดด้เออคนน่อยคนน่อยอ๋อนีุ่ลาเนาะเออนางเพ่ก็ได้นางเพ่นางเพ่ไงนางเพ่พอก็ได้เอออออถามนดหน่อยซื่อย่างหน่อยสงครามเว่าดึงดังเลยหน่อยสงคราม สงครามอายุจักปีแล้วอายุหกปีหกปีแล้วบ่บ่ได้เข่าเฮีออยนอ่ะเข่าป่อยยังเข่าคอนังละน้อยคนนัง,นง,เนงเข่าปอนึงปอนึงเออนีาบุกไปอุงเฮียนอ่ะบุไปว่าทาเบิ่งเพิ่นสิมาทายตอ,ยอนแรงตอนเช้าบ,บุกขืนห้องเต้เศาหัวตเข้าเข้าไปเข้าไปแบ่งกันขึ้นเด้ ไปเชือมือวันนี้มาคานลูกนีเขาจะแบ่งกันเข่าคตอนเศ้านี่พักซ้อนนึงควาสนแรกเขาซ้อนนึงเข่าวางแล้วเขาก็แบ่งกันเนาะในนี้ก็เข่าแบ่งอบแบ่งหรอว่ามันไก่จะสีงแล้วเนาะแต่ว่าเขาไม่นีพวกไป่งเนี่เนาะเดี๋ยวก็หยาดนาทุกคนอืมยนดีแล้วนนอย ก็ถามชื่อเสียงแน่เม่ชื่อหย่างนางคำนางคำใหม่นางนางคำใหม่เจ้าเอาดังๆเลยนางแหงอ่นางคำใหมนางคำใหม่อันนจะปีแล้วอายุสี่สิบสี่สิบห้ากัอายุสี่สิบห้าปีสี่สิบหกหรอทินทานบานเกิดกว่าเป็นคนอยู่เนี่ยเงินเกิดยืมบานหมกปอนเทง พนทึ่งแือว่าอยูุจะคิดดอยเนาะจะคิดดอยอะไรมาอยู่นำผัวอยู่นำผัวพอพอพอเนี่เป็นพ่นทึ่งธรรมมันเกิดเมื่อตนอนอยู่นี่แหละเอาลูกของเมียอยู่เนาะอืมอยู่ดอยมาอยู่นี่แล้วเอาผัวลูกเมื่อไห่จักปีแล้วะในฮอดสาวแล้วเนาะสิบลายปีฮะเนี่ยจะปีแล้วปีสองพันเน่ะปีสองพันเจ้า ร้อดนะอืมสองพันสาปลายปีแล้วเออส่าปลายเอาเอาปีสองพันก็ลงมาเลยเอาเมียีพลงมาเลยเนาะแสดงว่าพ่อเนี่ยเอาเอาแม่เนี่ยเอาคอนเท้าแล้วเนาะเออตอนเท้าเถาง่ามเอาเนี่ประมาณสามสี่ิบป่ะประมาณสี่สิบห้าปีเราวมนะอา่ะเดี๋ยวนี้พอในเจ็ดสิบปีแล้วเนาะเออเจ็ด คือว่าเนอะลูกก่อนะครับข้าแนะนําจักผู้นี้เจ็บุญท่านนึงลูกก่อนด้เข้ามาครอบครองพ่อน่ะนน่ะเพิ่นก็อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวของพ่อนี่ตึ้มนะอืมเพิ่นสิดูสงสารว่าที่ผู้มีหยังเฮ็ดกินเลยแล้วก็มีแต่ไปรับจ้างล่างถ้วยล่างยังนะสงสารบ่สงสารแล้วขจอบเล่แนะนําให้ลูกปข้าฮา ลนเออามาให้บานาบมีเลยเนาะบมีดินรอนชมือชวันมีแม่เลยไเหอนเดิล้างล้างองล้างน้ำน็กน้ำหน่อยมีเต่มีเต่คับจากถาวยลางห่ีเกเรียกมนักเครื่องเรียกกัื่ไปเพื่อไรเนาะ ล่างต้องล่างต้เ็ดน้หน่อยมอมมันล้างลายนะุเขาโล่เโลนึกลุ่มสองโลสโล,โล,โลไปสเพจะเป็นหลงังไปซื้อเขาซื้อนำกินซื้อมซื้อวนันซื้อนอแล้วญาติพี่น้องก็บอกว่ามามเขาะน้อนไกินได้พี่น้องเขาวเวกขาขา็อยาก เก่องลลเนา,นาเะหออ่เป็นเปาเปนนั้นอกับ,บ่ขอจ่าก็จาเาเอา่าือะได้ไดำถวยดำยังลายหลารแล้วดินดินที่ว่าพออยุหนึ่เป็นดินของพ่อแม่น่ะเป็นดินของพ่อเนาะรลานซื้อไห่เท่านี้เป็นนี้ก็เป็นรานซื้อไห่แม่นหแล้วเือนเพื่อนหลังนี่เป็นไผ่ตังไห่จะ ั้นี้ก็แม่นผู้ลูกหล้นพี่น้องอยู่นี่ตังตังเอาเองตัน้เ็นี่้องาตังนก็บ่มีบบอนที่อยู่คือเที่ยวเห็นะพี่น้องเลา่อนอยน้อย่ีแบบพูดแบบขาดมดเนาะแล้วมือมืออนี้พอได้ออกไป จากลา้างเกิดพอมาดีออกกันแรกก็ยึดทาทางลกสีมาทำานเสออกไปนอก<ช>เป็นการดีะและ้วออกไปโล่ฝีโล่ทังไหนทั้งในเมืองก่นอน่ะก็ไปชอบมีผู้ล้างกับมันีผู้ล้างห้วกกับมาเพื่อนัานไปล้างออกมีบอลล่าก็สิดอดาง่นก็มีบอลล่างก็ดีก็ก็น่าล่าใช่ ปรแสดงนว่าขั้นบ่ได้ลังอสก็บ่ได้เงินเนาะบ่ได้เลยขั้นบ่ได้เงินก็อนที่บุได้เข้ากินเนาะมีเข้ากินแลยไปนอนจิตาดูตัวน่ารักทำมาเล่าเนี่ยเอกไปซอกรับจ้างขัน <Amen> บ่ไ um, ด้จ <engo DI> <awia> anyway. ้างผมบ่ได้เงินบ่ได้เงินก็อนอว่ามันกลับบ้านละลาบ่ได้ผมมีเข่าที่จะมาซื้อบครัวสูซลูกสูเนี้ยกินเนาะแล้วไปนี่ยจะไปไปทั้งซองอ่ะทั้งงซอ ช่วยกันนึ่งล้างคนหนึ่งเมียนคือวันะรู้นักถามพอนั่นนี่พอกินขาวแล้วพอกินแล้วกินแล้วกินข้ากับอย่างนแม่นี่ก็กินเคียดมาแกงเส้นมเือส้มเคี้ยดมาแกงเสนมเรือส้มจ้ากินแล้วเคียดเคียดเย็ดเนั่นเสื่อ แม่เนีเน่ยเอาเ,อาเลขนำขอกาเงินสามพันกีบแต่เกียดตสี่ห้าตัวฮเอาเงินเงินสามพกีบไปซื้อเขียดิเราเรางนเนเอาใส่บางเงินสามพกีบเงินแม่นีนรังถวยมันวานี่ยจังถวยมันวานเนี่เงินสามพน 3, กีบเ <c oughs> อ <c oughs> อเ <c oughs> อาเงินสามพันกีบที่ซื้อขอก็ซื้อ้แ่พันน้อ เข่าก็ไปขอน้ำลานมาแช่มแมลงวันเมื่อวานนี่ก็เลยไปขอน้ำลานเออเขาม้ามันหนึ่งกินมันหนึ่งแสดงว่าเมื่อสแน็คเขาแน็คมันนี่คือแสดงออกไปโลดจ่างางถ้วยเนาะเติมจ่างเติมไปโลดจ่างทั้งหมดเลนบ่มีบนจ่างสิคือว่าสิบมุมมีเขากินเนาะมันนี่เนาะมัมีแล้วครับตัวน้องหลานไปเนาะวันนี้ เขาเล้าชิมากว่าไหนจะเอาน้ำพี่หน้องมาถ้่วหนึ่งกระมานรูดหนึ่งเหลรไ่เป็นไรรูดเดแล้วนี่พออยากกินอย่างนี้นี่ลูกจะขอถามพ่อให้กินอย่งนีพ่อก็บระสงงว่าซาละดูกินดูคนน่าอยากินอย่างกะกินไปมักไม้มักตอกกากินไปเจ้าอ่ามีอย่างกะ ผูกใยใจบุญทางหนึ่งเป็นในบกลูกมหาพ่อเนาะเพื่อนก่อได้บอกลูกันชื่อเป็นนาเป็นซีนเป็นพักเป็นมักไม่มักตอนะกเนี่ยนะได้พอจำนวนหนึ่งเพื่อว่าส่วนเรือในเบืองต้นไปเสกน้กนองเพื่อนก่อย่ไก่แล้วก็เพื่นก่อได้ทุม่มมาลูกทุมาลูกกอนลูกก่อ สีขอเป็ี่ยนชะพันบุญเป็ี่ยนชะพันบุญให้เพิ่นนั่นแหละนั่นนะลูกขอเป็ี่ยนชะพันบุญให้เพิ่นกที่ซื้อสิ่งของยาเพิ่นบล็อกเอามันนั่งไม้พอ่อแล้วก็ครอบครัของพ่อ,อนี่เป็นการช่วยเหลือที่บนต้นสิก,ก่อนนะแล้วพ่อเนี่ยในลูกก็ที่ได้ขออน,นุญาตไปเอาหน้า ของกินที่ว่าลูกเดเกี่ยมมามไปซื้อ,อมาเสียตลาดเนาะ,นะที่เอามาพอเนาะมันจะเป็นม่ชิ้นงูได้มีัมกนี่อย่างนั้นนะลูกกระ, <c oughs> ะได้ออกแล้วไม่พอกัน <c oughs> องกินที่วเ <c oughs> บวดื้อ <c oughs> เียมมตย่ตลาดอนนี้มันจะเป็น แดงนี่เป็นอนะัตัวนี้ไม่ชิ้นงูผนะักกาดนี่อยู่ในบ่อรดของบ้าอ่อนรุ่นนะ่ะเขียนนะ่ะบ้าอ่อนคือในไทยบ่อรดนะนี่ก่อนนี่กาดบ้าอ่อนไว้นใ,นในบ่อรดนี่เพราะว่าใสากา่กระส่าใสากา่ใสกระต,ตามเต็มเนาะไม่ไปนอกเนาะเฮ้ยตเลยได้ใส่บ่อุด ช่วน,นำรัเครื่องนี้ไปเ่าพื้นนอกนี่ครับคือว่าน้องเปนพีน่น้องนี่คือนี่คือว่าเป็นเ่อง่ว่าผมกินเว่าบ่อนเลยซื่อยูตงตลาดที่จะาาเอาหม่พ่อของเ่าไ่เนน่าพื้นนอกมันก็จะมีมะเกี่ยงมะเกี่ยงนี่าบพักิปนพี่น,น้อง บะวนสื่อนซากิฟต์ตัวเนียนสิบพันตัวนี้สิบพันตัวเนียนบะอวน้ซื่อเจ็ดพประกาศนี่สิบพันกิเพพิ่งพนพิองเนานวนเครเทมก่อนเชื่อมมารวมๆกันก็ประมาณแนหนึ่งซนกิฟต์สำพองเนาะจำนวนเทว่าสื่อมาในวันนี้เป็นจำนวน ยุน่นที่ว่าซื้อเครื่องเนี่ยหนึ่งแสนคลิปเลยสนาะที่ว่าเพาะวันที่ชื้อเครื่องน้ำใหม่ขอบคุ้มของพ่อเท่ากันเนาะครับ้นนี้ยา <c oughs> กขอถามพ่อว่าพ่อมีความมุ่งชืดีใจนะได้ที่ว่ามีผู <c oughs> ้ใหญ่ใจบุญเป็นซอยเหลือ,อขอบคุ้มของพ่อในบนต้วนว่าจะเป็นหนานที่ว่ามันจะเป็น เครื่องที่ว่าเล็กไม่น้อยเนาะผมเป็นน้ำจิตน้ำใจอันใหญ่หลวงอันนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ได้เบิ่งเห็นความทุกข์ยากขาดเคืรนของครอบครัวพ่อของความรู้มันของพ่อเนาะพ่อก็มีความดีใจอะไรก็อยากให้พ่อนี่อวยพ่อเพิ่ยพึ่งเพราะว่าพ่อนี่ก็มีความอ่ะ มนความรู้สึกยินดีตอนครับอนับพอในญ่ใจบุญที่มาอุดหนนช่วยครั้งนี้กับครั้งหนึ่งก็มีพักมีไม้มีซ้นเล็กน้อยเนาะมามาอดหนนขอส่งเสรขอให้อายุหมั่นเยืนเยาห้อสาวพระมาสารและพอในญ่ใจบุญอยู่ดีสบาย นอหาหันต้นน่ะน้อยกินมะเกงบ่าวฮลองลองเบิ้งมะเกีงมันหวานมัน่อ่ะใช่ปอกลองกินบ้งหน่อยปอกปอกลองมะเกีงหน่อยกินบ้งปลอลองกูแม่กินบามอนีเอามแกงแดมนหวานละมันหนละ กระเทาะไม่เท่าิม <thoroughly> ม <adapt dear> ึงกินมึงก็หนออืมหวานอ่อหวานอร่อยเลยหวานดีเนาะ แม่ก็ตัวนี้ลูกยักษ์คถามเพราะว่าพันมีผู้ญายจบุญเพ็นยกักษ์มาซอยเหลือเพรบะว่าของพอเถ่าไม่เถ่าพันนะอพอรักๆเนี่ยพอได้่เป็นซอยอย่างนี้นในบวนต้นพอากขอขอหนี่ขอภาวนาน้ำตาลู้ใหายใจบุญทันปุ้มทั้งหลายแนมะ่พ่อก่ะ คือเสียงแพงเนาะเพิ่นเพิ่นว่าจะช่วยมันยังเอ่อเพื่อนใจใจบุญแล้วก็ขอเพิ่นอยากช่วยมันยังอยากเฮ็ดต่อเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่ใครอยากได้เฮือนหั่นแล้วจุดหนักมันน่ะเออแล้วก็เงินค้ำก็บ่มีเด้อยู่เฮือนปวดเอ่อฝ่ามือเทือนอย่างนี้เนี่ยกะเบื้องกับแตกาาีนน้เะ ไปหักจังตลาดได้ก็ขอกรเบื้องเขามากรเบื้อปนี้อ่าเบื้องตัวนี้นี่เ <c oughs> จ้ากระเบื้องแตกกรเบื้องหักมาละตัวนี้วะเบื้องหูะเบื้อแตกพี่นอ้องตัวนี้มันซื่อ <c oughs> น่ะปจจบันแม่ล่ะบอะ่อขอ,อตานีางกรลุ่มมด้างกันซีกข้างนีกข้างกนซีก้างกัีกข้ากันีน้องันซน,นแล้วก็ข้เงกนี้องกนีกขากั้างกีกขางกงนี้น เราไปรับจ้างล้างถ้วยขจา้ารวก็เห็นว่ามันแตกเราขจรเอาไว้อยู่ทั้งหลังเงินบ่อหลังน้าบ่อนอนเราก็เลยขอมามุมแบบต้องจุกหน่อยเส้าหน้บ้า,าน,น <c oughs> เนาะคือที่เห็นแบบว่าพี่น้องมันบอแตกกระเบื้องที่ว่าแตกขาดมัดแล้วเนาะเป็นของที่ว่าขจรว่าเขาใส่เรานอนเล่าก็เลยบ่เฒ่าก็เลยขอ,ขอนัองนนอง่งคนนั้นมาใส้มามุามกันบ่เฒ่าเนาะ เลยคนได้ชุกงยก่กดอนต้นยากับบุมีาดูต้นน้องน่าพี่น้องผอแก่แล้วลูกายต่ไปอมยายุกไก่สะแม่ลูกท่านน้ายบุญญาเจบุญมาชอบแตุกข้ของแม่แม่ยักษ์คอยปุนซอยอย่างนั้งักน่ะอย่างในถึงเงินอะไรยังอะไ้เงินเงินแกอยากได้ที่

อยากได้อยากได้รถอยากได้เงินเงินหนเงินไปเห็นยังอยากได้รถโอ้ยอยากได้เงินซื้อรถนวลวะซื้อรถซื้อรถเนี่ยรถใหญ่รถน้อยรถใหญ่ใหญ่ไปสักเท้น้อยมักรถสุดไอรถจกอยู่เดินสายมันก็ไปน้ำถันเลิกนะมักรถสุดแต่รถไม่ได้แต่รถทิพย์ตรถทิพย์ขี่ไป็นอย่างเนาะ น้อยขี่ปะไรเต้ตี้ขากี้จ้ะเฟื่อไปเฟื่อมาและโดยเยอะน้อยเบิ้งเบิ้งกล่องพี่พูกกล่องพี่เบ้งกล่องก็โดยแผงแห่งโดยได้ลูกทิพย์เนาะทีวีแบงค์เนียนออต่างประเยศมันเก่งเนอะข้าเนียนเก่งเด็ดที่หนึ่งนี่นางบ่าวซื้อมาให้เชื่อลูกทิพย์อืมอ๋อนี่ตัดตัดผมนะเออตัดผมทำตัดผมรู้ไหมตัด เมตผมสองสามวันนี่ที่เขามาทายติมไหนั้นมาทายเติมพุตัดผมอย่างไรรถทิพย์และแต่ขั้นมาเนี่ยขั้นตัดผมแล้วเออไรรถทิพย์อืมซี้สื่ทิพย์ไมาให้ต่างใจเฮี้ยนเลยอืไปโรงเรียนไม่ต้องคางเรียนเนอะอเดีมื้อนี้ก็ทำพระถมพมันก่อนที่ได้มีของกินแล้วเนาะคือเดี๋ยววันมีมีพักัดมีมักแตงมีมักเกี่ยง ชื่อเปลี่ยนหงคนัเล็กหน่อยมาตอนทาาพเพท์เนาอืนั่นนี้เพนาะยังต่ว่าบม่มีเขาเินบม่มีเนาเราบนโบอ่อนดีกว่าเงินติดตัวมาก่อไมีหาซื้อพันกิฟต์เ่าเนี่ยบ่อือเาก็จะเอาเงินหาซื้อพันกิฟต์ให้ขางพเะพุทธเหโซเลียนะผมจุดแวเนาเพราะว่า ย่ากให่ปะเถ่านี่ซื้อเข่ากินเแต่ว่าเบิ้งปะเ่าก็บ๊วสบายได้เมื่อนี้น่ะอันนี้เอาเงินหาชิพั้นกิฟตนี่ไม่ไปน้องให่ปะเ่านี่ซื้อซื้อเข่าชื้อเข่ากินหาชิพั้นบนเดือนนะเบิ้งต้นปะเ่าะหาชิพั้นหาปะเ่าเมื่อนี้ซื้อเข่ากินก็คือชิกลุ่มหลายหมื่นแล้วเนาะโอ้หลายออ๋ ที่ลดพ้นให้งานเดี๋ยวพอถ่าเมืออาทิตย์หนึ่งบ่ฮอดกัยังหน่อยคือวาเนาะจตนมนเงินที่ว่าชื่อมานี่แต่ก็ให้พอมื้อนี่นั้นมันจะแป่นเงินของลูกอืเน่นเงินของผู้ยายใจบุญนั่นคุณยายใจบุญนั่นก็คือพอหักไม่หักของลูกเลยคนอยู่ทางชีวิตแลาดเพื่ออเพื่นสงสารเพื่นก็เลยฝากมาให้ช่วยเนบุนสิก่นต่าประเทศคนเ แล้วนี่นก็จะขายพอ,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 พอพนอวยพรให้คนเติมเทอานึงทั้งพ่อทั้งแม่ <c oughs> ขอนอปอวยพรเอออะเอาเงินใหน้หาสิพันอันนี้กับโมเมยังจะตอบสนองอ่าภูญ่ยใจบุญเนาะอ่าเมื่อแต่ความอวยพอนั่นแล้วอ่าเ้านึงมาก็ขอให้มันยืนหรือว,ว่า มีโชคมีใส่ตออั้งนาขอให้พะเนยใจบุญนั้นอายุมันเย็นเงี้ยวไม่ทราบความวันษาตออาั้หน้าขอให้เอ่อ <c oughs> มั่งรวยนี่เท่านั้นแหละเจ้าเจ้าเจ้าอันนี้พ่อแม่เนอแต่นี่ลูกก่อนเด็กเข้ามาปุ๊บปัของพ่อของแม่ก่อนนี่นี่ซ้ำนี่แหละเราลูกก่อนจะได้ขอลาไปก่อนว่าลูกข่อยังจะได้ไปบนอื่นอีกนี่ลายบอนลูกทิ่ไปเติม วันนี้ก็ยังสองสามบออได้ลูกสิไปน่ะก่อนหนเวลามาเที่ยสาๆมาหาพอพนี่ก่อนนะพอกวอยูดีมีแห้งควาเจ็บจะได้คงไข่จะมีแต่นี่มันหนาหน่ะอายุยนยาววัยร้าพันศาแหละโอเคเราไม่ได้นอกนอกังจากจีว่าบร์วัดเลยสองพหาพ่เท่าซื้อกินไหม่พ่อเท่านากว่าเป็น ชิ้นหมูแล้วก็มักกามักเกลียงมักแดงาะไ้ซื้อเป็นของคนเล็กน่อยเอามาตอพอถวม่เแ่าเพิ่นเนาะลงาพถวเเพิ่นก่อกำลังจะเกียเขาไปรับจ้างเอาถ้วยคือที่ผ้ยวตมห้ามนนอไป้พชื่อเขากินจเปน้องดินรุนสุดสวนไปเนี่เพิ่นโอ้ปากเนี่โอเคหนุ่มไปนนอนอนบาอ่อน สำหรับคลิปนี้เบาอ่อนก็จะได้เอาไว้ชัานหนึ่งก็เนาะไว้เจอกันไหมในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปเรื่องอะไรกับคนติดตามมาส้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดกูย้ายเจ็บปวดท่านใดเนี่ยเขามาชมคลิปนี้แล้วถ้าหากเมตตาสงสารครอบครัวของพระเทวมิเทาเพลินก็สามารถติดต่อโปรพันธ์มาทางเบาอ่อนได้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนะาะเบาอ่อนก่อชีคอเป็นสะพาบนบุญในทุกทุกท่ททานเนาะที่ว่าบริจาคช่วยเหลือมาเนาะท่านเนี่ยเบาอ่อนก่อชีคอไว้พรนไส้ให้กับ ผู้ใ่ใจบุญท่านหนึ่งก็คือแม่ฮักของว่าอวันเองเนาะยูทางสวิตเซแลนซึ่งเพื่อนก่อได้ให้่งทุนมาช่วยเลือได้บุญตนในข้างนี้เนาะก็อบกจำนวนเงินก่บโบไลเนาะก็เป็นชิ้นของที่ออกมาจากจ,ากจากิตจักใจของเพื่อนเ,เนาะเพื่อนก่อเห็นได้เห็นความทุกข์ยากลำบากของ,ของความเป็นเพื่อนมนุษย์้วยกันเนาะบ่าอวันก็สชขอไอ้พ่อชยัยเพื่อนเถิดจง ตอนนี <Es> <an> ้ม e ื่อหนาก็จงมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บรยั่ดย่อยกมไข่ยังมีพัฒนาชิงใดเห่ใดชิงนั่นนอนหลับได้เงินเมื่อนอนตื่นได้เงินแสนชิงที่ทานเห่มาในวันนี้ก็คอยกับไปหาตัวทานนอนเท้าก้นเท้าได้นอนซะธุก็โอเคเนาะบ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาทานผสมไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เจอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ